มาดูแนวโน้มนิดนึงเนาะแนวโน้มการเติบโตของธุรกิจระหว่างประเทศมันจะมีส่วนที่เกี่ยวข้อง ในแต่ละทวีปเนาะพื้นเพปกติบางทีเราเคยได้ยินประเทศกำลังพัฒนาเคยได้ยินไหมเอ่ยประเทศที่พัฒนาแล้วไม่รู้ประเทศไทยเราอยู่ที่ไหนกำลังพัฒนาหรือพัฒนาแล้วหรือด้อยพัฒนาก็ไม่รู้เนาะก็แล้วแต่ใครจะแบ่งเนาะก็มันมีเทรนด์ต่างๆเนาะเราแบ่งกลุ่มประเทศเนาะเป็นทิศทางของทวีปเนาะอันนี้ก็ง่ายๆ basic ทั่วไปเนาะเอเชียที่สำคัญประเทศที่สำคัญปัจจุบันนี้จะเป็นพวก อยู่ตรงนี้ขออภัยเนาะจีนอินเดียเริ่มพังอาจขึ้นมาเป็นเจ้าแห่งเอเชียและบางทีจีนอาจจะเป็นประเทศที่ มหาอำนาจของโลกได้ในอนาคตสกุลเงินของจีนสกุลเงินหยวนอาจจะมาเป็นอัตราแลกเปลี่ยนระหว่างประเทศก็ได้แทนดอลลาร์ สหรัฐอเมริกาก็ได้ก็เป็นไปได้ก็อยู่ที่ทิศทางอันนี้คือเทรนด์ธุรกิจเนาะอินเดียเป็นยังไงประชากร อินเดียเนี่ยเขาเด่นเรื่องไอทีอินเดียเขาเด่นเรื่องไอที เขามีระบบไอทีหัววิศวกรเขาดี อินเดียจีนประชากรเยอะ กำลังแรงงานค่อนข้างเยอะการขยายตัวเริ่มขยายตัวเรื่อยๆเนาะเทรนด์ตอนนี้โลกมันหมุนเปลี่ยนด้านเริ่มปรับมาที่เอเชีย เริ่มปรับมาที่เอเชียแล้วสหรัฐอเมริกายุโรปเริ่มเบาบางลงเนาะเริ่มเบาบางลง อีกส่วนหนึ่งอันนี้ขีดเส้นดอกจันเล็กๆไว้นิดนึงจุดเด่นของเอเชียของเราก็คือความสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติ เนื่องจาก พื้นดินกว้างขวางกว้างใหญ่ เราจะเห็นนี่คือประเทศในเอเชียก็แบ่งตามเรียนสปชป.5 มาเนาะอันนี้ตะวันออกกลางเนาะเอเชียตะวันตกเนาะตะวันออกกลางเอเชียกลางเอเชียใต้เอเชียตะวันออกเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อันนี้ใครไม่รู้ประเทศไหนอยู่ที่ไหน Google ได้เลยเนาะอยากทำธุรกิจที่ไหนดูซิว่าเขาอยู่มุมเมืองไหนเนาะลองดูตรงนี้เนาะเราต้องทราบก่อนต่อมาเป็นเอเชียบวกออสเตรเลียเป็นโอเชียเนียเนาะเอเชียบวกออสเตรเลียนี้ให้ดูภาพแผนที่เฉยๆ เอเชียทั้งทวีปบวกออสเตรเลียนิวซีแลนด์และหมู่เกาะแปซิฟิกตรงนี้นี่คือเอเชียบวกทวีปเอเชียบวกทวีปออสเตรเลียเป็นโอเชียเนีย เนาะก็เป็นกลุ่มประเทศที่กว้างขวางใหญ่โตมโหฬารต่อมาเป็นกลุ่มที่2ก็คือสหภาพยุโรปแนวโน้มในยุโรปที่เรารู้จักกันดีอันนี้ไม่ต้องลงลึกเลยผู้นำต่างๆนำทั้งเทคโนโลยีเรื่องของคมนาคมสาธารณูปโภคอยู่ที่ยุโรปค่อนข้างเยอะระบบขนส่งเนาะหลายๆบริษัทที่เป็น freight forwarder ก็มาจากทวีปยุโรปเนาะเยอรมันฝรั่งเศสอังกฤษต้นกำเนิดเทคโนโลยีสารสนเทศใหม่ๆระดับโลกเนาะตรงนี้อย่างที่บอกรวมกันเป็น EU หรือสหภาพยุโรปตอนนี้อังกฤษออกจากยุโรปแล้วเนาะอังกฤษออกจากยุโรปแล้วเนาะขีดเส้นสไลด์นี้ดอกจันตรงนี้เมื่อกี้เอเชียคือทรัพยากรอุดมสมบูรณ์ให้ขีดไว้อันนี้เน้น นโยบายการดำเนินธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมทุกอย่างจะต้องคลีนต้องมีหลักฐานแสดงถึงความบริสุทธิ์ในการทำธุรกิจบริสุทธิ์ใจเนาะในการทำธุรกิจไม่แฝงด้วยปล่อยก๊าซเรือนกระจกผลิตภัณฑ์ที่ได้มาเนี่ยย่อยสลายยาก ทุกอย่างเขาจะ recheck หมดการที่เขาจะต้อนรับสินค้าและบริการที่จะเอาเข้าไปขายในยุโรปคุณจะต้องได้รับการรับรองมาตรฐานสิ่งแวดล้อมจากยุโรปด้วยเนาะ
กลัวลูกหมา
มีหนึ่งสัญลักษณ์ก็คือ Eco Label เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะจากยุโรปเนาะเป็นสัญลักษณ์คล้ายๆกับถ้าพูดแล้วก็คือเหมือนมอก.อ่ะเหมือนสัญลักษณ์มาตรฐานเขาจะต้องถูกได้ออกโดยองค์กรที่ยุโรปสินค้าของเราก็จะขายได้ในยุโรปได้ทันทีลูกค้าก็จะใส่ใจสิ่งแวดล้อมเนาะตรงนี้ยุโรปก็ภูมิภาคแบบนี้เนาะอันนี้ basic อังกฤษฝรั่งเศสไล่ไปแบบนี้ต่อมาเทรนด์ของอเมริกาเหนือปัจจุบันก็มี3ประเทศอยู่แล้วแหละที่อยู่ใน สมาชิกอยู่ในอเมริกาเหนือก็คือไล่จากข้างบนก็จะเป็นแคนาดาสหรัฐอเมริกาแล้วก็เม็กซิโก มีปัจจุบันมีสัดส่วนเนาะมีส่วนสำคัญในการกำหนดทิศทางการค้าโลกเนื่องจากมีอเมริกาเป็นมหาอำนาจอยู่แล้วก็เป็นสกุลเงินหลักเนาะ สิ่งต่างๆตลาดเงินตลาดทุนสินค้าและบริการต่างๆก็ยึดที่อเมริกาอยู่เนาะอันนี้เป็นเทรนด์ต่างๆเป็นเทรนด์ต่างๆอเมริกาก็รู้อยู่แล้วแหละเนาะมีอะไรบ้าง แคนาดาด้านบนอเมริกาตรงนี้ เม็กซิโกเนาะเม็กซิโกส่วนใหญ่เม็กซิโกตรงนี้จะมีค่าแรงงานที่ค่อนข้างถูกอเมริกาหลายๆบริษัทก็นำสินค้ามาผลิตที่เม็กซิโกแล้วก็ส่งกลับไปเช็คตรวจ QC ที่อเมริกาและอเมริกาก็เป็นคนส่งออกขายเองก็คือไม่ผลิตในประเทศตัวเองแต่ส่งมาที่ประเทศค่าแรงถูกแล้วก็ส่งกลับไปขายที่อเมริกา ต่อมาอเมริกาใต้อันนี้เนาะหลายๆประเทศก็ มีประสบปัญหาเรื่องของเศรษฐกิจการเมืองเนาะเรื่องของปัญหาเรื่องของพวกรวมกลุ่มกันเนาะรวมกลุ่มกันวัฒนธรรมคล้ายคลึงกัน ปัญหาเรื่องคอร์รัปชันยังมีอยู่ ประเทศ อเมริกาใต้ ตรงนี้ ประเทศเด่นๆก็บราซิลประเทศที่มีทีมฟุตบอลเยอะๆอาร์เจนตินาชิลีเนี่ยบราซิลเนาะ หนุ่มๆก็จะรู้จักอยู่แล้วดูบอลกันเนาะตรงเนี้ย แต่ว่าในการดำเนินธุรกิจก็มีหลายๆบริษัทเนาะโดยเฉพาะบริษัทที่เป็นสายเดินเรือส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในทวีปนี้เนาะอยู่ในทวีปนี้ต่อมาทวีปสุดท้ายก็คือแอฟริกาเนาะแนวโน้มเทรนด์ของแอฟริกาตรงนี้อันนี้ถือว่าเป็นประเทศกลุ่มประเทศหรือทวีปเนื้อหอมเลยเนาะหลายๆ ธุรกิจก็อยากจะเข้าไปทำการขุดอะไรขุดทรัพยากรเนาะมีแร่ธาตุยังอุดมสมบูรณ์มี สินค้ายังไม่ค่อยหลั่งไหลเข้าไปยังคลีนอยู่เลย ทวีปนี้แต่เข้าไปก็ต้องมีความเสี่ยงบางทียังฆ่าล้างเผ่าพันธุ์กันอยู่อยู่กันเป็นชนเผ่าแอฟริกาเนาะคนชนเผ่าต่างๆที่เรารู้จักกันเนาะที่เราเห็นตามภาพยนตร์สารคดี โดยส่วนใหญ่ ประชากรยังไม่ค่อยรู้หนังสือยังคือการศึกษาค่อนข้างน้อยเนาะบางทีก็ยังแห้งแล้งยากจนสาธารณูปโภคพื้นฐานยังไม่ครอบคลุม เหตุผลต่างๆที่อาจารย์ให้ดูมาเวลาเราจะพิจารณาไปประเทศไหนเนี่ยเราดูก่อน เขาอยู่ทวีปอะไรทวีปนั้นเป็นแบบไหน เสร็จแล้วค่อยเข้าไปดูประเทศโดยเพสเทลมองประเทศซิว่าประเทศนั้นมีการเมืองเศรษฐกิจสังคมอย่างไรแล้วก็ค่อยเข้าไปดำเนินธุรกิจเนาะค่อยเข้าไปดำเนินธุรกิจ แอฟริกาก็จะมีประเทศที่ข้างบนก็จะเป็นอียิปต์ข้างล่างสุดก็จะเป็นเซาท์แอฟริกาหรือแอฟริกาใต้ตรงนี้จะเป็นประเทศที่เจริญนิดนึงเนาะเซาท์แอฟริกาอยู่ตรงนี้ตรงโค้งพอดีแล้วก็อียิปต์ข้างบนเนาะเป็นประเทศโดยส่วนใหญ่ก็จะแห้งแล้งมีสัดส่วนของทะเลทรายด้านบนค่อนข้างเยอะแต่ว่าด้านล่างตรงเนี้ย ยังมีทรัพยากรที่ยังไม่ได้ขุดค้นเนาะยังไม่ได้ขุดค้นไปทำธุรกิจหลายๆประเทศหลายๆธุรกิจก็อยากจะเข้าไปดำเนินธุรกิจในนี้เนาะในนี้เพราะว่าพื้นที่กว้างใหญ่อ่ะ มาดูสาเหตุและปัจจัยสู่ความสำเร็จนิดนึงเนาะสาเหตุและปัจจัยสู่ความสำเร็จหนึ่งเลยมี2สาเหตุก่อนเนาะสาเหตุแรกเลยก็คือธุรกิจตอบโต้อันนี้เป็นเรื่องของการตอบโต้และตอบรับขีดไว้ตรงนี้นิดนึงอันที่หนึ่งเลยก็คือตอบโต้ก่อนเนาะตอบโต้ใครบ้างเหตุผลที่อยากจะไปทำธุรกิจต่างประเทศที่เขาวิเคราะห์ออกมา หนึ่งเลย แต่ตอบโต้ต่อข้อกีดกันทางการค้าเดี๋ยวก่อนเนาะข้ามตรงนี้ไปก่อนตอบโต้กับข้อกีดกันทางการค้ารัฐบาลบางประเทศก็ห้ามธุรกิจดำเนินในประเทศนี้เช่นธุรกิจแอลกอฮอล์ธุรกิจนู่นธุรกิจนี้ที่มันเป็นด้านมืดเนาะแต่ว่า กลับกลายไปขายในต่างประเทศได้เพราะว่าต่างประเทศเขายินดีต้อนรับในกรณีที่กฎหมายมีความเป็นสากลเนาะตรงนี้ก็อาจจะทำได้ข้อกีดกันทางการค้าเพิ่มขึ้นฉันก็เลยเปลี่ยนแปลงไปทำธุรกิจที่ต่างประเทศต่อมาตามคู่แข่งขันไปในต่างประเทศเนาะตรงนี้ก็เป็นการตอบรับ อันเดียวกันเนาะ ติดตามลูกค้าไปก่อนหรือจะตามไปแข่งขันในต่างประเทศก็ได้คู่แข่งขันไปไหนฉันก็จะไปด้วยอยากได้ส่วนแบ่งการตลาดขายไปหมดเลยเป๊ปซี่เข้าไปที่ไหนโค้กเข้าไปด้วยเป็นคู่เหมือนจองเวรกันเนาะน้ำดำธุรกิจน้ำดำตามคู่แข่งขันไปตามลูกค้าไปก็ได้โอกาสและความบังเอิญอาจจะมี partnership รู้จักกันเนาะก็ตอบโต้หรือตอบรับอีกอันนึงเป็นการมองหาโอกาสและข้อได้เปรียบตอบโต้ไปแล้วฉันก็มองอีกมุมหนึ่งก็คืออยากไปทำธุรกิจต่างประเทศก็คือหาโอกาสแหล่งใหม่ๆต้นทุนการผลิตที่ถูกกว่าถือเป็นโอกาสของธุรกิจ ไปที่ญี่ปุ่นมองโอกาสประเทศไทยค่าแรงถูกย้ายมาที่ไทยเลยมาตั้งโรงงานที่ไทย ผลิตรถยนต์แบบเนี้ย สิ่งจูงใจหรือรัฐบาลโดยเฉพาะ แต่ละประเทศเนี่ย เวลคัมเนาะยินดีต้อนรับต่างประเทศให้เข้ามาลงทุนเนาะโดยเฉพาะในเอเชียของเราเพราะว่าธุรกิจต่างประเทศเข้ามาเอาทั้ง นวัตกรรมเทคโนโลยีเข้ามาด้วยเนาะความรู้ความสามารถหรือหาโอกาสที่จะสร้างอำนาจและชื่อเสียงให้เพิ่มมากขึ้นต่อธุรกิจของตนเอง เนาะตรงนี้อ่ะ ปัจจัยสู่ความสำเร็จสุดท้ายของเราวันนี้เนาะเป็นเบื้องต้นก่อนเนาะก็คือความคิดความเชื่อต้องปรับให้มันดีเนาะความคิดความเชื่อให้ปรับให้มันดีให้มองเห็นสังคมและวัฒนธรรมที่ดีเนาะอาจจะนำประสบการณ์จากคนในท้องถิ่นที่เราเข้าไปดำเนินธุรกิจ นำปรับเข้ามาใช้กับการทำธุรกิจของเราได้เรื่องของความรู้อาจารย์ไปด้วยความรวดเร็วก็คือดูเรื่องกฎหมายประวัติศาสตร์ของประเทศนั้นๆกฎหมายคือทำอะไรได้บ้างในประเทศนั้นเป็นหนึ่งในส่วนที่สำคัญ สิ่งต้องห้ามในประเทศนั้นๆพูดถึงแบบนี้หนึ่งตัวอย่างที่สำคัญเนาะลองดูตัวอย่างง่ายๆเราต้องมีความรู้ก่อน พูดถึงประเทศอินเดียใครไม่รู้จักบ้างอินเดีย ใครไม่รู้จักอินเดียยกมืออินเดียนับถือศาสนาอะไรเอ่ย อินเดียนับถือศาสนาอะไรอาจารย์สอนให้รู้จักโซเชียลหรือสังคมของครับอินเดียนับถือศาสนาใครว่าพุทธ ศาสนาประจำชาตินะใครว่าคริสต์อิสลามหนึ่งอันก็คือพราหมณ์ฮินดู พราหมณ์ฮินดู รู้มาจากอะไรดาวสปชป2สปชป2เนาะอินเดียนับถือพราหมณ์ฮินดูเนาะพูดถึงแบบนี้อาจารย์พูดถึง ความรู้ด้านประวัติศาสตร์กฎหมายสิ่งต้องห้ามก่อนพูดถึงอาจารย์ทำธุรกิจอาหารยกตัวอย่างอาจารย์เป็นเจ้าของแมคโดนัลด์แล้วกันอาจารย์พูดแบบนี้เลยเคลมตัวเองเจ้าของแมคโดนัลด์ อาจารย์ อยากเอาผลิตภัณฑ์เข้าไปในอินเดียแต่อาจารย์ไม่มีความรู้ใดๆเลย คนอินเดียไม่บริโภคเนื้อสัตว์ชนิดไหนเอ่ยถ้าคนอินเดียทั้งประเทศอาจจะเหมาไม่ได้คนที่นับถือพราหมณ์ฮินดูไม่บริโภคเนื้อสัตว์ชนิดไหนเอ่ย เนื้อวัวเนื่องจากวัวเหตุผลคือ เป็นสัตว์ของพระเจ้าเป็นยานพาหนะของพระศิวะเขาบูชาเนื้อวัวเอ้ยไม่ใช่บูชาเนื้อวัวบูชาวัวอ๋อยังไม่วัวยังไม่ตายบูชาวัว เอาน้องวัวมอมอแล้วกันเนาะบูชาวัวบูชา มอมอบูชาวัวก็จะไม่ทานเนื้อวัวอาจารย์เป็นแมคโดนัลล์ออกผลิตภัณฑ์ใหม่ เบอร์เกอร์เนื้อโอ้โห ตอบรับในอเมริกาอย่างดีอยากจะเอาไปขายต่างประเทศไม่มีความรู้เลยนำเนื้อเบอร์เกอร์เนื้อวัวเข้าไปในอินเดียขายได้ไหม ขายไม่น่าได้โดนไล่กลับบ้านด้วยเนาะเพราะไปลบหลู่ศาสนาเขา ประวัติศาสตร์กฎหมายปรับนิดนึงอาจารย์เป็นเจ้าของแมคโดนัลล์อาจารย์ปรับเป็นเบอร์เกอร์ ไข่เบอร์เกอร์ไก่เบอร์เกอร์ปลาเอาเข้าไปขายอยู่เปลี่ยนสูตรนิดนึงแต่ยังขายคอนเซ็ปต์เดิมได้อยู่ศึกษาประวัติศาสตร์สิ่งต้องห้าม ต้องทำไม่ใช่สินค้าทุกอย่างเข้าไปได้เนาะไม่ใช่สินค้าทุกอย่างเข้าไปได้ อ่ะ อีกส่วนหนึ่งตรงนี้มันก็อาจจะเหมือนเดิมแต่อีกส่วนที่สำคัญในทางโลจิสติกของเราเดี๋ยวสอนรายละเอียดเชิงลึกเข้าไปเรื่องของที่ตั้งประเทศภูมิศาสตร์เราจะเข้าไปลงทุนในการขนส่งตั้งคลังสินค้าดูซิว่าเหมาะสมหรือเปล่าที่ต่ำที่สูง สภาพภูมิประเทศสภาพภูมิศาสตร์การเข้าคมนาคมขนส่งเข้าไปเรียนขนส่งกับอาจารย์ถ้าได้เรียนกับอาจารย์ไปอาจารย์จะบอกที่ตั้ง มีท่าอากาศยานอะไรมี ท่าเรืออะไรธุรกิจระหว่างประเทศก็ต้องศึกษาตรงนี้ การนำเข้าส่งออกสินค้าเข้าไปทางไหน นี่เป็นธุรกิจโลจิสติกต่างประเทศเนาะดูซิว่าทำอย่างไรภูมิศาสตร์เศรษฐศาสตร์ดูซิว่านโยบายการเงินการคลังเป็นอย่างไรรัฐศาสตร์ การปกครองมนุษยวิทยาสรีระคนเชื้อชาติบรรพบุรุษ ก็มองทั้ง7ข้อนี้เนาะต้องมีความรู้ความสามารถมองอย่างลึกซึ้งเนาะในการทำธุรกิจ เรียบร้อยเนาะจบเรียบร้อยปิ๊งจบปิ๊ง ทีนี้ นั่งอย่าเพิ่งไปไหนกันปึ้ง มีคำถามท้ายบท1ครั้ง มาวันนี้ได้2คะแนนได้เข้าเรียนและ ทำงานสั้นๆเบาๆใครไม่รู้จักบ้าง KFC อาจารย์มีเคสไม่ได้เคสหรอกเนาะเป็นกรณีศึกษาข้างหลังให้รู้ประวัติของ KFC เผื่อใครจะประกอบอ่านประกอบแต่คำถามคำตอบไม่ต้องอ่านเคสก็สามารถทำได้ ข้อดีข้อเสียอธิบายผลกระทบเนาะทั้งผลดีผลเสียของการที่ธุรกิจต่างประเทศแบรนด์ KFC เข้ามาทำธุรกิจในประเทศไทยใครเป็นอย่างไรบ้างการดำเนินธุรกิจอาหารของไทยเป็นอย่างไร อะไรบ้างล่ะไก่ป้าต้อยรู้จักไก่ป้าต้อยไหมสตรีทฟู้ดไก่ป้าต้อย ไก่ป้าต้อยขายได้ไหมเราอาจจะวิเคราะห์อันนี้อาจจะไม่ต้องพาดพิงถึงเขาร้านส้มตำมีไก่ทอดไก่ย่างทำได้ไหมลองพูดภาพรวมเนาะผลกระทบเป็นอย่างไรข้อดีที่อาจารย์บอกไปมีธุรกิจต่างประเทศเข้ามาผู้บริโภคได้อะไรบ้างเรียนไปแล้วเนาะผู้บริโภคได้อะไรได้ใช้สินค้าและบริการใหม่ๆได้สินค้าที่เป็นมาตรฐาน ข้อเสียล่ะเป็นอย่างไรลองดูซิว่าธุรกิจไทยจะเป็นอย่างไร วิเคราะห์สั้นๆส่งก่อน6 โมงให้แป๊บเดียวแป๊บเดียวส่งเลยเนี่ย5:30ก็เสร็จแล้วมั้งเขียนนิดเดียวส่งตะกร้า หน้าห้องเนาะตะกร้าหน้าห้องพักของอาจารย์และเจอกันวันจันทร์หน้าเนาะเจอกันวันจันทร์หน้า
Hold up, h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 old up. Hey, woman, we saw, we don't.